สวัสดีครับ นั่งให้ดีนั่งให้ดีเออนั่งให้ดี นั่งให้ดี แม่ก่อนแม่ แม่ แม่ พี่แป้ง อ่าพี่แป้ง พี่แป้ง เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปพูดให้หมอฟังนะรู้ไหม พรุ่งนี้ไปคุยให้หมอฟังนะว่าวิเศษพูดได้นะรู้ไหมลูก ตั้งท่าดีๆถ้าไม่ถนัดปวดแขน นะบอกแป้งเออเออจะคุยให้หมอฟัง <laughs> จะคุยให้หมอฟัง ว่าวิเศษพูดได้นะรู้ไหม แป้ง แป้งเอ้ย แม่ แม่ เรียกแม่ก่อน เอาแม่ แม่ครับ ถ้าพูดครับในยาวๆไม่ได้แม่ เออแม่พรุ่งนี้นะคะคุณหมอนัดนะคะทุกๆหกเดือนนะคะคุณหมอจะนัดตรวจสุขภาพวิเศษนะคะ ก็ ซึ่งเป็นการดีมากๆเลยนะคะเพราะว่า วิเศษเขาเดินไม่ได้เหมือนคนอื่นเขาแล้วก็ร่างกายเขาเวลามีแก๊สมีอะไรเงี้ยถ้าเรารู้ก่อนก็จะได้รักษาได้ทันนะคะก็แต่ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะวิเศษก็ปกติกินข้าวได้ปกติทุกอย่างแต่หมอนัดก็ต้องไปนะคะต้องไปตรวจสุขภาพน้องนะคะเพื่อความปลอดภัยของวิเศษนะคะ ก็ซึ่งเป็นการดีมากๆที่คุณหมอก็ คอย ดูแลวิเศษเป็นพิเศษนะคะก็คือคุณหมอบอกว่าจะต้องตรวจสุขภาพพิเศษทุกๆหกเดือนนะคะแต่ถ้าไม่มีอะไรมากก็ปีละครั้งก็ได้คุณหมอก็บอกอย่างนี้นะคะแต่ก็รอดูพรุ่งนี้อีกทีนะคะว่าจะยังไงนะคะ แต่ถ้ามีอะไรผิดปกติก็ไปก่อนก็ครั้งที่แล้วก็ไปก่อนนะคะมีอะไรมีผิดปกติก็ตรงที่ว่าวิเศษเขาไม่กินข้าวอยู่วันนึงเสร็จเขาเบื่อข้าว พอเขาเป็นอย่างนั้นปุ๊บแม่เกียงก็รีบพาไปเลยนะคะเพราะว่า กลัวน้องจะมีอะไรผิดปกติในร่างกายของน้องนะคะ แต่วิเศษก็มียายากินพวกแก๊สพวกอะไรอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะแต่ก็ มันไม่มีอะไรแน่นอนนะคะเพราะว่าวิเศษเขา ไม่ใช่แมวปกตินะคะเพราะว่าเขาเดินไม่ได้ ใช่ไหมใช่ไหมลูกวิเศษเดินไม่ได้ วิเศษต้องดูแลเป็นพิเศษใช่ไหมลูก ต้องดูแลวิเศษเป็นพิเศษใช่ไหม แม่ แม่ครับ พี่แป้ง แป้ง <laughs> แป้งเอ้ย ทำไมหันไปแต่ข้างนั้นน่ะลูกฮะ ทำไมหันไปแต่ข้างนั้นหันมาข้างนี้สิหันดิหัน หันจะไปข้างนอกเหรอ จะไปข้างนอกอย่างเดียวเหรอฮะ อ๋อจะไปข้างนอก เดินดูข้างนอกเหรอลูก มันยังมีแดดอยู่ยังไม่ต้องไปนะ มีแดดอยู่ไม่ต้องไปนะ เดี๋ยวให้แดดหมดก่อนนะค่อยไปนะลูกนะ ข้าวสวยแต่งตัวเหรอคะ รู้จักชื่อตัวเองด้วย รู้จักชื่อตัวเองด้วย แต่งตัวเหรอคะลูก กลัวไม่สวยเหรอคะ กลัวไม่สวยเหรอคะ แต่งตัวใหญ่เลย กลัวไม่สวยแต่งตัวใหญ่เลย นั่นน่ะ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 เอามีหัวเรียวทำเรือทำหัวทำแขนนั่นน่ะน่ะ นั่นน่ะ น่ารักนะเนี่ยเขาเป็นนะเขาทำเป็นนะ เก่งจังเลยลูกเขาสวย สวยสวย ดูนะดูเขาแต่งตัวนะคะเขาทำเป็นนะ เขาทำได้นะเนี่ยเขาเก่งมากทุกอย่างเลยเขาคนเนี้ย แต่ฟันไม่มี ฟันหลอหมดเลยไหนดูฟันดิ ดูฟันปากอ้าปากดูดิสวย วิเสียงอะไรเสียงอะไร เสียงใครเล่น ใครเล่นของเล่น ดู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 จะยกขาจะยกขาแต่ง <laughs> ยกขาแต่งตัว เอ้ยเก่งมากๆเลยลูก <laughs> ดูฟันดูฟันหน่อยอ่ะดูฟันหน่อยดูฟันหน่อย ดูฟันหน่อยฟันไม่มี ดูดูดูดีนะที่แม่ตัดเล็บถ้าแม่ไม่ตัดเล็บนี่โดนข่วนเลยนะคะ โอ้ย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  แรงเยอะมาก แรงเยอะมากๆเลยไหนดูฟันหน่อย โอ้ย ฟันฟันบนไม่มีแม่ดูแล้วเนี่ยฟันบนไม่มีมีแต่ฟันล่าง แล้วฟันข้างๆก็ไม่มีด้วย แรงเขาเยอะมากดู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  สวย สวย เจ็บเจ็บ ไหนแม่จะจับฟันหน่อยจะดูปากหน่อย แม่จะดูปากหน่อยลูกโอ้ยเนี่ยเขานึกว่าเล่นกับเขานั่นน่ะนั่นดูนั่นน่ะดูนั่น ถ้าเมื่อไหร่เล่นกับเขาทีไรก็ต้องได้แผลทุกทีแหละ ไหนดูฟันนี่ดูฟัน <laughs> จะได้ดูไหมเนี่ย ไม่ได้ดูแล้ว ไม่ได้ดูแล้วโอ๊ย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 พอแล้วพอแล้วพอแล้วดูดูดูยัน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 ดูใช้เท้ายัน ยันโอ้ย ดีนะที่ตัดเล็บเขาอ่ะ ไม่งั้นโดนเป็นแผล เป็นแผลเต็มเลย ตัวก็ใหญ่แรงก็เยอะ ก็สวยเอ้ยลูกเอ้ย ส่วนคนนี้ก็หลับปุ๋ย นั่งคุยแล้วพอนอนแล้วก็หลับหลับปุ๋ยเลย หลับอย่างสบายใจเลย ข้าวใหม่ข้าวใหม่เป็นเด็กกล่องเหรอลูก อยู่ในกล่องนะครับ เป็นเด็กกล่องเหรอลูกฮะ เอ้ยอยู่ในกล่อง กล่องนี้ของพี่เขาสวยนะเนี่ย แต่ข้าวใหม่แย่งมาได้ใช่ไหม นั่งหน้ามุ้ยเลย ครับครับลูก ครับ จะหาวอ่ะ อ๋อจะจามจะจาม จะจาม อากาศเริ่มเย็นอีกแล้ว เริ่มจะหนาวอีกแล้วนะคะดูดอกมะม่วงนะเยอะมากเลย นี่ ดอกมะม่วงนะคะเนี่ยเนี่ย ดอกมะม่วงต้นนี้เยอะมากไม่รู้จะติดลูกหรือเปล่านะ โอ้ยมากันเต็มเลยมากันเต็มเลย มากันเต็มเลยไม่ต้องขึ้นมาลูกไม่ต้องขึ้นมาไม่ต้องขึ้นมา ไม่ต้องขึ้นมา มากันเต็มเลยดูมะม่วงมะม่วงวิเศษเยอะมากเลยครับ เดี๋ยววิเศษจะได้กินมะม่วงแล้ว มะม่วงวิเศษจะได้กินแล้ว <laughs> นี่แป้งแป้งทำงานอยู่ พี่แป้งอุ้ยอย่าชนพี่แป้งทำงานอยู่ พี่แป้ง แป้งทำงาน แป้งทำงานเหรอ หอมด้วยนะมะม่วงเนี่ย หอมด้วยนะคะไม่รู้มะม่วงอะไรยังไม่รู้เลยนะว่ามะม่วงอะไรนะคะเนี่ย ปลูกโดยที่ว่าไม่รู้ว่ามันเป็นมะม่วงอะไรนะคะอุ้ยที่ฝั่งนี้ดอกเยอะมากเลย ดูฝั่งนี้นะคะเนี่ยดู ดู ดอกเยอะมากโอ้ยเยอะมากๆเลย เต็มเลยนะคะ <laughs> หลีตาข้างนึงทำไมฮะหลีตาข้างนึงทำไม เอ๊ะ ไม่ต้องหลีหรอกลูก หลีทำไม เอ๊ะไม่มีแสงแดดแล้วไม่มีแสงแดดแม่ถึงพาออกมาไง ค่ำๆหน่อยนึง พามาเดินเล่นเนาะ ออกมาเล่นเล่นรับลมชมวิวกันหน่อย รับบรรยากาศหน่อยนะ บรรยากาศข้างนอก วิ่งเล่นกันสนุกเลยนะ จะค่ำแล้วแหละนะคะเนี่ยเริ่มจะค่ำแล้ว วิ่งเล่นกัน น้องหมาก็วิ่งกันสนุกสนานกัน จะค่ำแล้ว ออกมารับลม รับลมชมวิวกันครับ จะหลับอย่างเดียว <laughs> จะหลับอย่างเดียวเลย ไปเข้าบ้าน เข้าบ้านแล้วนะครับ